สัญญาณมาเมื่อกี้เฮ้ยเฮ้ยทุกคนหันเอาให้สัญญาณมาเมื่อกี้ โอ้ เป้าหมายของเราเป็นปลานะทุกคน
ปลานิลตัวเริ่มเลย
ใช่เหรอ
ไม่รู้ไปไหน
ว้าว ว้าว เออมันมีปิงด้วยอ่ะ สีขาว
อ๋อไม่ใช่
ว้าว
สวัสดีครับพี่ๆนะทุกท่านวันนี้มาพบกับมิสเตอร์สันนะครับวันนี้ผมจะพาพี่ๆนะทุกท่านเนี่ยมาดำน้ำตอนกลางวันกันบ้างครับท่านผู้ชมเนื่องจากว่ามีท่านผู้ชมหลายท่านบอกพี่สันอยากใช้ชีวิตเอ้ยอยากให้พี่สันทำคลิปแบบวิถีชาวบ้านโดยในการ ดำหาปลาและการใช้แบบว่ายิงปลาท่านผู้ชมแล้ววันนี้นะครับอันนี้นะครับคืออุปกรณ์ชนิดโบราณท่านผู้ชมหลายท่านน่าจะรู้ดีเขาเรียกว่าอีจึกนะครับวันนี้นะครับผมจะพาพี่นานะดำน้ำตามกรอปือ โดยใช้อันนี้เป็นอีจึกในการหาปลา ท่านผู้ชม น้องๆหนูๆห้ามลอกเลียนแบบครับอันนี้เป็นความชำนาญส่วนบุคคลนะท่านผู้ชมก็ไม่มีอะไรมากนะครับคลิปนี้นะครับอาจจะไม่ได้เห็นช็อตใต้น้ำแต่ใครที่อยากจะดูช็อตใต้น้ำถ้า อี พี นี้ผ่าน อี พี หน้าจะมีช็อตใต้น้ำให้ท่านผู้ชมเห็นใครเข้ามาแล้วรับชมจากจังหวัดไหนเป็น เอฟ ซี ผมจากวันจากจังหวัดไหนบ้างคอมเมนต์มาให้ผมหน่อยนะครับและขอขอบคุณพี่ๆนะทุกท่านที่คอมเมนต์มาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะไปเพื่อเป็นการเสียเวลาขออนุญาตเตรียมตัวก่อนวันนี้เราไม่มีอะไรมากก็มีแค่นี้แล้วก็มีแว่นเดี๋ยวจะลองดูว่าน้ำแบบนี้มันสามารถลงงมได้เพราะว่าหนึ่งดีครับวันนี้ประตูปิดทำให้แม่น้ำแบบไม่ต้องไหลเชี่ยวเราสามารถมองอาจจะมองเห็นได้เพราะว่าการดำอย่างเงี้ยผมชอบแบบว่าน้ำแบบว่าไม่ไหลมันจะเข้าไปตามซุ้มเนี่ยมันอาจจะมีปลาหลบศัตรูหรือว่ามีปุ๊กปลานิลปลาอะไรเป็นการเสียเวลาพูดพร่ำรำเพลงมากแล้วไป ขออนุญาตเกมก่อนแล้วไปเจอกันอย่าลืมนะฝากกดไลค์ด้วยเอาครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะดำตามใต้สะพานที่ไปมันจะมีแอ่งปลานิลหลุมปลานิลและอาจจะเจอปลาอะไรบ้างนี่คือวิถีชีวิตแบบชาวบ้านนะเรียกอีจึกและถ้าน้ำไหลเชี่ยวๆมันก็จะเป็นไปไม่ได้เพราะว่าน้ำจะขุ่น ต้องประตูปิดเท่านั้นท่านผู้ชมไป เราไม่รู้ว่าข้างล่างมันจะมืดขนาดไหนนะเราต้องมี เอาผมก็เลยไฟฉาย ของมิสเตอร์สันเนี่ยไฟฉาย ลองไปดูด้วยติดไปด้วย
มีสิทธิ์จะเจอกุ้งมาไหมอย่างเงี้ย
ไม่น่าไม่อาจจะเจอต้องดูไม่เคยงมอย่างนี้กลางวันด้วยแล้วไม่ได้งมอย่างนี้มาหลายปีใช้คำว่าหลายปีเมื่อก่อนผมงมกับพ่อ
ใช่
อีจึกเนี่ย
กูก็ไม่เคยเห็นสายงมแบบนี้เหมือนกัน
อืมอันนี้จะโชว์ท่านผู้ชมย้อนกลับไปเด็กๆหน่อย ผมชอบงมน้ำลึกๆนะครับถ้าน้ำตื้นๆมันจะขุ่น ไปชายแล้วก็จะติดมือไป ไม่รู้นะว่าคลิปนี้จะได้ไม่ได้นะผู้ชม มาลุ้นกันเดี๋ยวขออนุญาตลงน้ำก่อนเดี๋ยวกบส่งอันนี้ให้หน่อย
ระวัง โอ้โห
ตรงนี้จะเป็นแท่นอาจจะมีหลุมปลานิล อยู่ในน้ำผมจะทำลักษณะนี้นะครับท่านผู้ชม อย่างนี้นะครับเราเจอปลาเราก็ อย่างนี้เลย ท่านผู้ชม มาหมายแรกลองดู มองเห็นไหมดู
ไปค่ะทุกคนไปลุ้นกันพร้อมๆกัน เป็นไง
สะพานปูนอยู่ไหนวะ
ฝั่งโน้นดิ
ฝากดูก่อนดิ
นี่ดิ ตรงนี้ดิ
<laughs> เลยแล้ว
นี่อยู่นี่ <laughs>
ไม่เจอ
วันนี้ปนินไม่อยู่ ไม่อยู่หลุม
ไม่ใช่ สะพานอยู่ไหนวะ
นี่
ใช่ปะ
นี่
ไม่ใช่ดิ
เอาอยู่ฝั่งไหนนู่นอ่ะโอ้นู่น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 
ใช่ปะ
ใช่ปะเป็นคาบไม้น่ะ ใต้สะพานคือมันจะมีหลุมนะทุกคนที่สรรหาสะพานนะว่า สะพานมันมีหลุมปลานิลอยู่ ข้างหน้านี้ค่ะ มาลุ้นกันว่าจะมีมีตัวปลานิลไหม ตอนนี้สันเข้าไปใต้สะพานแล้วนะทุกคน
ไม่เจอ
ไม่เจอจ้ะ
ท่านผู้ชมถ้าผมยกขาขึ้นมาแล้วทำอย่างนี้ แสดงว่ามีตัว
โอเค เพราะว่า มันเป็นการทำแบบเป็นการหาปลาที่เลียวแบบเลียวจัดเลยค่ะทุกคน เหมือนงมกุ้งเลยค่ะ แบบนี้เลย งมกุ้งก็คืองมแบบงมแบบดำอย่างเงี้ยค่ะทุกคนประมาณนี้ แต่อันนี้เราดำหาปลาค่ะทุกคน กบก็ลุ้นเหมือนกันเพราะกบก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน แล้วก็มีพี่ๆน้าๆหลายท่านนะคะ ที่โทรมานะคะ โทรมาหาสัน ถามว่า งมกุ้งอ่ะทำไมแบบไม่กลัวหรอน้ำมันขุ่นนะอันตรายระวังตาเจ็บอะไรเงี้ย บางครั้งที่งมกุ้งถ้าน้ำไม่ดีจัดอ่ะสันก็จะใส่หน้ากากแบบช่วยนะคะทุกคน เพราะว่าเคยตาแดงค่ะ ตาแดงแบบนานเลยอ่ะ ก็ต้องแบบ safety ตัวเองบ้าง บางครั้งแต่สันบางทีสันไม่ถนัดทุกคน
ถ้าสันตุ่มถ้าสันตุ่มขา สองที่แบบเนี้ยเนี่ยแสดงว่ามี
ทุกคนทุกคน สันบอกว่าเห็นปลามันให้สัญญาณมาเมื่อกี้เอ้ย
มีกุ้งเฉยเลย
ของจริง เป็นไงสัน
ฮะ
พอได้ไหม
พอได้พอได้
สันแล้วเอาใส่ไหนอะเอ้ยมันหนีบกบ ว้าวเมื่อกี้ให้สัญญาณมาทุกคนสันบอกว่าเดี๋ยวจะเอาไอ้ไม้แหลมๆมาขึ้นมาตีแล้วก็จะบอกว่าได้ตัวนะ ตัวแรกของเราเป็นกุ้งนะคะ น้องก็ ต้องเก็บไว้เอ้ยมันจะหนีบ ต้องเก็บไว้นะคะทุกคนเพราะว่าเราสันได้ทำการ เขาเรียกว่าอะไรด่ะ นั่นแหละเขาเรียกว่าแทงเหรอแทงไปแล้วทุกคนเราต้องเก็บไว้ ไปค่ะแต้มแรกของเรา เฮ้ยกบจะนำหน้าแล้ว
ทำเลน่ามีมากเลย
อืม เฮ้ยทุกคน สันเจอสันเจอ สันเอาให้สัญญาณมาเมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ยจะได้ไหมจะได้ไหม ทุกคนจะได้ไหม โอ้ไอ้ <laughs> สุดยอด สุดยอด <laughs> อันหนึ่งวะอันหนึ่ง
ผมขุ่นมากเลยเห็นหนวดมัน
เราก็ไปจับยังไงอะ ฮะ มันอยู่บนนี้เลยเหรอ
ขุ่นมากเลย อยู่ในใต้ต่อไม้
วะวะวะวางเลยก็ได้เพราะว่า ว่ามันเดินหนี วะวะอย่าเพิ่งเอาถังให้ก่อนใส่ของ
อะไร
ใส่ปลา
เอาโยนโยนไว้กลางเรือ
เดี๋ยวมันติดเข้าไปใต้เรือ
ไม่เป็นไร
ไง
ท่านผู้ชมหาว่าน้ำข้างล่างก็มีความมืดแล้วยังดีนะที่เป็นน้ำนิ่ง มันก็ยังแบบเป็นขุ่นๆ
สาร แล้วคือไม่ผลกุ้ง
ให้ผมท่านผู้ชมใครอยากดูคลิปช็อตใต้น้ำนะหลังจากนี้คอมเมนต์มากันเยอะๆถ้าใครถ้าคลิปนี้มีคนคนคอมเมนต์เกิน สองหมื่น คนคนกดแชร์
น้ำมันขุ่นอะไรน่ะดูดิ
ห้าพันคน คนกดแชร์ห้าพันคนผมจะมีถ่ายคลิปใต้น้ำให้ดู
เฮ้ยอยากเห็นน่ะเฮ้ยหรือให้กบไปถ่ายใต้น้ำตามสันด้วยอะ
อ่ะ
กบโปลงน้ำอะ
ให้ท่านผู้ชมนะ
ให้กบถ่ายดำไปได้ปะ
เออลองมา
<laughs> อยากลองงมบ้างอ่ะอย่างเงี้ยทุกคนอย่างเงี้ยหน้าถ้าหน้าหน้าลงอะเนี่ยกบทำได้ เดี๋ยวจะขอสันดำบ้างดีกว่า ถ้าเราไม่ต้องไปจับมันไงเราเอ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 าอะไรนะไอ้แหลมแหลมมาไปไปทิ่มมันอะได้ ไม่ต้องกลัวมันหนีบ น่าลองอ่ะเดี๋ยวจะขอขอสันทำบ้างดีกว่า คลิปหน้าขอของงมแบบนี้บ้างนะ ต้องดิวแล้วไม่ได้ละ น่าลองมากทุกคนมัน น้ำมันไม่ลึกมากตรงนี้ในคลอง ความเรียวนะทุกคนเรียวไทม์เลยนะบอกให้ เรียวกว่านี้ไม่มีแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวพวกหาป้าไปผูกใต้น้ำอีก
แล้วแต่ท่านจะคิดนะ
แล้วคนแล้วแต่คนจะคิด <laughs> ไปไหน
เดี๋ยวจะไล่ ทางนี้ทางนู้นน่าจะมีตัวเยอะกว่า
ไปสิ ก็ไปตั้งแต่ตรงนู้นเหรอมุมนู้นอะ
ตรงไหน
นู่นเลยอะ หัวมุมนู้นอะ
ไม่ไม่
มันมีปลานิล
เดี๋ยวเราไล่ไปทางนี้ก่อน ได้ไหม
โอเค
ทางนี้ไปบ้านนะบ้านเราก่อน
ถ้าประตูเปิดแหลมเลยไง
อืมไปแม่น้ำมันมีหมายหนึ่งที่ผมไปดำกับพ่อผมหมายปลากระสูบปลานิลเป็นหมายประตูทศนั่นน่ะ
วันนี้ประตูปิด ตรงเขื่อนมันมีแต่หินด้วยนะมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยแบบน้ำขุ่น
ใช่
ครั้งแรกก็ถือว่าหมานนะเนี่ยวะ
อืม
สุดยอดเลยอะ
ไป ในนี้ มันปลาดุกปลาอะไรเยอะมันลุ้นกันมา
ไปลุ้นกันต่อค่ะทุกคน ตื่นเต้นมากเลยอะ เป้าหมายของเราเป็นปลานะทุกคน
ปลานิลตัวเริ่มเลย
ใช่เหรอ
ไม่รู้ไปไหนแล้ว
อู้นั่นไงมีพายน้ำด้วยข้างในนู้น เป้าหมายของเรานะทุกคนสันจะมา สันจะมาหาปลานะ แต่เราได้กุ้งไปสองตัวแล้วอะ มาลุ้นกันนะคะว่าวันนี้เราจะได้ปลาไหม
ไปไหนแล้วไม่รู้อะ
ไม่ทันมันใช่ไหม ตรงนี้มันเป็นก่ำนะทุกคนเนี่ยตอนน้ำแห้งอ่ะ ในคลิปเราเคยลงมาตกลงคลิปไปอยู่นะว่าตกปลาปลาดุกตรงเนี้ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเรือติดแล้ว ว้าเรือติด
บรรยากาศใต้น้ำนี่สวยมาก
กบอยากดำอ่ะคลิปหน้าสั่นให้กบดำด้วยนะ
ได้
เรื่องจริงนะเนี่ย ทุกคนวันนี้กบขอพูดเยอะเลยนะเพราะว่า ก็พากไปด้วยอ่ะทุกคนเพราะว่าสันงมไม่ได้พูดอะไรมาก ตรงนี้ก็เป็นก่ำนะเป็นก่ำไม้อ่ะทุกคนเศษไม้เศษ ไอ้พวกที่ว่าเขาตัดแล้วก็มาทิ้งไว้อย่างเงี้ยค่ะทุกคน เป็นที่อาศัยของปลาได้ดีเลยแหละตรงเนี้ย
งูช้าง
ใช่เหรอ
ตัวมันเริ่มเลย
จับมาดูดิ
ฮะไม่เอาดินอนขดอยู่เป็นริมโพรงใต้เนี้ย
<laughs> เหรอ มีงูงวงช้างค่ะทุกคน
สูงไม่ใหญ่เลยผม
ถ้าใครไม่เห็นเดี๋ยวขึ้นภาพให้
ประมาณ ประมาณเนี้ย
อืม
เอาเขาเอาตัวนอนขดอยู่ในโพรง
ถ้าอย่างนี้กบไม่ลงละ <laughs> ลาเล่นแต่อยากแต่อยากลอง
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยขึ้นภาพให้ทุกคน อันนี้เป็นเรื่องปกติที่ฉันเจอนะไอ้งูงวงช้างอะไรอะ
โคตรวังเวงเลย
ทำไมอะ สัตว์บอกว่ามันวังเวงโคตรวังเวงเลยแสดงว่า ในเนี้ยมันแบบมันดูแบบเป็นหญ้ารกๆอะทุกคนแล้วมันแบบ เหมือนแบบกลัวมีตัวอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อยากจะบอกว่าถ้ามีกล้อง GoPro ใต้น้ำโคตรสวย
สวยเหรอ
เนี่ยใต้เนี้ย
โอ้
เหมือนบรรยากาศป่าแบบว่าเราเข้าไปในป่าเลย
อืมอืมอืม
สวยมากๆเลยท่านผู้ชมอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นคอมเมนต์มา
เดี๋ยวเดี๋ยวกบถ่ายใต้น้ำให้
ฮะ
อยากลงอ่ะ
นะ
<laughs> เอาละค่ะทุกคน เอาละค่ะ สันบอกว่าเจอตัว ว้าวว้าว ว้าวว้าว สันกบไม่จับได้ไหม
มันไม่มีหน้าแต่เข้าที่นั่นมันจะไม่นั่นเอา
มันจะไม่หนีบเหรอ
เออ
ว้าวว้าวทุกคนสามตัวแล้วกุ้งอันนี้กุ้งนี่ด้วย
น้ำเหลือง
เฮ้ยกุ้งที่ที่หลานตกได้ป่ะประมาณนี้ป่ะ
ใช่
โหตัวใหญ่มาก แล้วค่ะ สุดยอดเลยมิสเตอร์สัน เออมันมีปิงด้วยอ่ะ
ใช่เหรอสีอะไร
นี่ไง
สีอะไร
สีขาว
ใช่สี อ๋อไม่ใช่ปิง
แล้วคืออะไรอ่ะ
พยานมัน
มีกุ้งมีพยาธิด้วยเหรอ
ไหนอะ
มาดูดิ
ไอ้ปิงหรอกอย่าพูดถึงปิงดิ
เนี่ย เอาก็มันเป็นอะ
ไหน ไม่ใช่
พยาธิ
พยาน
เดี๋ยวจะให้ดูค่ะทุกคนมันยังไม่โฟกัสนี่ มันคืออะไรอ่ะพยาธิ
มา ใต้นี้รูปสวยๆ
อีขนลุก โอ้ยเรือไปแล้ว เรือไปแล้ว ลมมาค่ะทุกคน ตายแล้ว อึ๊บ
เดี๋ยวลองนับในกรรมผมดู
ไหนมานี่ก่อน เฮ้ยไม่ต้องดันกบออกไปดิ โอ้ย น้ำมันเริ่มมานี่แล้วอะทุกคน เรือมันเริ่มหมุน อันนี้คือกำหน้าบ้านนะทุกคน มาลุ้นกันค่ะ
กุ้งไก่ตัวเลย
หรอ อันนี้คือกำหน้าบ้านนะ เป็นกำที่ว่าเราทำไว้กันเองนะ เอาเศษไม้เศษอะไรมาทำตออย่างเงี้ยค่ะ เอามาสุ่มๆๆปักรวมกันไว้ เดี๋ยวน้ำแห้งจะมีคลิปล้อมซุ้มค่ะทุกคนรอติดตามได้เลยนะ ในนี้คือกุ้งแบบมหาศาลแน่นอน
น้ำขุ่นมาก
มันหนีแล้วดิ ในนี้ปลาหลายชนิดมากทุกคน
ปลาเยอะมากเลยน้ำขุ่น
อืม มันน่าจะวิ่งหนีกันแล้วล่ะ ว่ายหนี <laughs> มีทั้งปลาฉลาด ปลาตะเพียน ปลาหางแดง ปลาดุก กุ้ง ทุกคน กุ้งก็เยอะ กุ้งชอบมากเลยในกำแบบเนี้ย
ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวไปลองดูปากประตู
ไป ทำไม
ตรวจเช็คร่างกายโคตรเครียดเลย
เกลียดปิง
อืม งูเงยไม่กลัวแล้วก็ปิงแยง
เดี๋ยวมันเข้ารูตูด เหนื่อยนะทุกคน งมแบบเนี้ย ไม่ใช่ว่าไม่เหนื่อยนะ เหนื่อยมากเลย ถ้าเขาเรียกว่าถ้าไม่ใช่คนที่แบบงมประจำหรือว่านานๆงมทีอะมันเหนื่อยอย่างสันมัน ยังแบบ งมประจำ เจอรังนกด้วยทุกคน แต่ไม่มีตัวนะ <laughs> สถานการณ์ตอนนี้ยังเงียบอยู่นะทุกคน <laughs> ไม่ได้ง่ายๆนะคะทุกคนบอกเลย ของในน้ำ พักก่อนเปล่า
หืม
วะ
ไม่พักแล้ว
นี่ในคลองนี่ยังถือว่าระยะทางไม่ไกลนะทุกคนจากบ้านมาปากคลองอะ่ะ แต่ถ้าแม่น้ำเจ้าพระยา สันงมหลายกิโลทุกคนเยอะเยอะมากไกลมากด้วย ล่าสุดถ่ายรายการญี่ปุ่นอ่ะโอ้โหทุกคน สปอยนิดนึงดีกว่า คือสันก็แบบประมาณว่าพยายาม ให้พี่เขางมได้จับได้เลยทุกคนใช้ระยะเวลาการจับประมาณประมาณสองวันนะกว่าพี่ที่เขามากว่าจะได้อะคนญี่ปุ่นอ่ะ สันต้องพาไปตรงนั้นอ่ะตรงหมายแล้วก็ให้เขาตะปบกุ้งอ่ะนานมากกว่าจะได้กว่าพี่เขาจะได้เพราะมันหลุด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 ไปเยอะมากตัวใหญ่อ่ะในคลิปนั้นน่ะคือเหมือนได้ได้กุ้งน้อยเพราะว่าเราเราพะวงสันก็พะวงว่ากลัวเขาจะจะงมไม่ได้ทุกคนประมาณเนี้ย สปอยแค่นี้พอค่ะ เฮ้ยปลาเหรอวะเมื่อวะเมื่อกี้เหมือนปลาเลยอะ
ฮะ
นู่นอะข้างเขื่อนตรงนั้นอะมุมนั้นอะกระโดดขึ้นมาตัวเบลอเลย เรือก็เนาะ โอ้ย เฮ้ยทุกคน เฮ้ยทุกคน สันเอามาเอาไม้ขึ้นมาแล้วแสดงว่าต้องมีตัว มาลุ้นกันมาลุ้นกัน เฮ้ย ว้าว ไซส์นี้อีกแล้ว กว่าจะเจอแต่ละหมายก็นานเหมือนกันนะสันนะ ตายเลย เสร็จลูกชายหมดแน่
ส่วนมากเข้าหัวจะไม่รอด
ทุกทีสันจะเป็นคนที่จะ จับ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 แบบกุ้งเป็นตลอดเลยนะแต่รอบ รอบนี้เป้าหมายเราเป็นเรามาหาปลาแต่เราได้แต่กุ้งอะประเด็น เฮ้ยทุกคนได้แล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้ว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  เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็วอะไรอีกอะ เฮ้ย อีกแล้ว โห วะเปลี่ยนคลิปไหมเปลี่ยนชื่อคลิปไหม <laughs> เดี๋ยวก่อนอุ้ย มาอุ้ยเฮ้ยวะมัน มันแตกเลย ไหนมันหนีไปดิ
เอาเลย เจ็บแป๊บเดียวโถ
โอ้โหถ้ามันตกอะมันเสียดายกุ้ง ทุกคนเสียดายมากเลยมันดูดิ มันแตกเลยเก็บไว้ก่อน โอ้โห วันนี้แหละเปลี่ยนคลิป เปลี่ยนชื่อคลิป มาหากุ้ง มิสเตอร์สันนี่ไม่แพ้กุ้งจริงๆ ต่อกันยาวๆเลยค่ะทุกคน เอาพี่เขาดูอยู่ เอาพี่เจอแล้วทุกคนเจอแล้วเจอแล้ว มาลุ้นกัน จะเป็นอะไรอีกปลาหรือกุ้งอยู่ไหนก็ไม่รู้นะตอนนี้ เฮ้ย ไปไหนแล้ววะ
หลุด
อะไรอ่ะ
กุ้ง
กุ้งเงี้ยเหรอ กบหนูก็ปลา เฮ้ยทุกคนเจอแล้วเจอแล้วไอ้เหี้ย ไม่ต้องพักกันเลยค่ะทุกคน ไปไหนแล้ววะ ทุกคน ไม่ทัน
อยู่ลึก
เข้าไปลึกเหรอ
ใช้มือจับ
อ๋อใช้มือจับ
ท่านผู้ชมตรงนี้มีแผ่นปูนนะ
กบอยู่ตรงนี้นะ มาลุ้นกันค่ะทุกคนสันบอกว่ามีแผ่นปูนอยู่ตรงนี้
มีปลา
จ๋า
มีปลา
ใช่เราได้แต่กุ้ง <laughs> ใช่ ไม่เจอปลาเลยเจอแต่กุ้ง ใช่
ปูนหาย
ฮะ แผ่นปูนหาย หาไม่เจอ
มิสเตอร์สันนี่แน่นอน
<laughs>
กดกดถูกใจให้เลือก
จ้ะ เจอไหม ไม่รู้น้ำลงยังข้างนอกลงยัง ลงแล้วฮะ ก็จะออกแม่น้ำกันอยู่ไงมันปิดก็เลยไม่ได้ออก อุ้ย <laughs> เนี่ยแหละวันนี้ขอขอขอลูกไซส์หน่อยผู้ผิด
อันนี้คือเป็นวิทยาศาสตร์กุ้งตัวเมียผมไม่เอาอยู่แล้ว
ฮะ
กุ้งตัวเมียไม่เอาอยู่แล้วอันนี้เป็นวิทยาศาสตร์เฉยเอาทุกไซส์วันนี้เอาให้ลูกชาย
แต่วันนี้เราเอาลูกไซส์ก่อนเพราะว่าลูกชายอ่ะวันนั้นไปตกกุ้งมาไซส์เนี้ยลูกชอบไง
ใช่ ใช่ ครับ
ไซส์เล็กๆกับลูกชอบ
อย่างในคลิปที่ผมบอกว่าอยากกินก็คืออยากกิน
ใช่
แต่ตอนนี้ยังหาแผ่นปูไม่เจอเลย
ก็
ไม่รู้หายไปไหน
ใช่เปล่าวันนี้เป็นอะไรวันนี้วันนี้สั่นสะรวนมากเลยหาหมายไม่เจอหลายอะไรหลายที่แล้วทุกคนตั้งแต่หน้าบ้านละ <laughs> อยากจะลงน้ำด้วยเหลือเกินเลยร้อนเหลือเกินตอนนี้
เนี่ยครับถ้าประตูเปิดเรางมแบบนี้ไม่ได้ครับน้ำจะขุ่นน้ำจะไหลเชี่ยวตอนนี้คือน้ำนิ่งไงดูประตู ประตูปิดแล้วประตูปิดอย่างเงี้ยอาจจะได้ เจอกุ้ง แต่ถ้าปิดสองวันสามวันยิ่งดีอันนี้ปิดประมาณวันนึง
ถ้าใครเคยเห็นคลิปเรางมกุ้งตอนนั้นอะที่สันมางมตอนน้ำเน่าอะ
ใช่
ตรงเนี้ยหน้าประตูทุกคนสันได้ไปเป็นโลเลยนะบอกให้
ช่วงนี้น้ำทะเลหนุนสูงครับประตูปิดสองวันอย่างเงี้ยดีน้ำนิ่งถ้าน้ำไหลเชี่ยวมองไม่เห็นนะ
ใช่ สู้ชีวิตมาก ว้าว ทุกคน ตัวใหญ่มาก พายเรือไปไม่ทัน อีกมือหนึ่งถือกล้อง อืม โอ้ยมันหนีบอ่ะนะโอ้ยระวังแหลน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 
กำเลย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 
เอ้ยกุ้งแก่ปะเนี่ย
ไม่แก่
<laughs> ทุกคนตัวใหญ่มากคุ้มวันนี้คุ้มแล้วกับข้าวเราวันนี้ ไม่ต้องกินปลาแล้วค่ะวันนี้เราได้กินกุ้งนะคะ สุดยอด ของจริงของแท้
นี่แหละประตูปิดมันจะดีไง
สันจะเป็นคนที่ถ้าเกิดมีตัวปะมีตัวนะจะไม่พักเลยอะ เดี๋ยวเหนื่อยนะคะทุกคน กินน้ำก่อนพักก่อนนะ
กุ้งใหญ่แค่ตัวเดียวโอเคแล้ว
วันนี้คุ้มแล้วนะกับข้าวเราอะเราไม่ต้องกินปลาแล้วนะวันนี้สันเราได้กินกุ้ง
อะไรที่อย่างเงี้ยแหละท่านผู้ชม
<laughs> พักก่อน
โคตรสนุกเลยนานๆสิบปีได้ทำงี้ที
กบยังตื่นเต้นเลย
แต่ถ้าน้ำหน้าหน้าน้ำทำไม่ได้น้ำจะขุ่นและต้องประตูปิดเท่านั้นเพราะตอนนี้น้ำนิ่ง
เอาน้ำมา
ไม่เอาเดี๋ยวรุ่นไปต่อเดี๋ยวจะสันจะดันกบไปข้างหลัง
เออดันให้หน่อย
ท่านผู้ชมถ้าภรรยาผมมือไม่นิ่งขอกราบประทานอภัยนะเนื่องจากว่า
พายเรือด้วย
พายเรือด้วยแล้วก็ถ่ายด้วย
ไม่ถนัดเลยแหละทุกคนแต่ก็ต้องต้องพายไง
ไปลุยต่อครับวันนี้
ต้องใช้ไอ้นี่ละ
มาแต่ไกด์
อะไรนะ เอออะไรที่มันใช้เขาเคยเครื่องกันอะ
สปอนเซอร์เขาได้นะ
สปอนเซอร์เขาได้ใช่ปะ
มาแต่ไกด์
ที่มันเป็นไม้พายเขาเรียกไม้พายยังไงอะทุกคนบอกว่าเรียกไม่ถูกไม้พายที่มันเป็นมอเตอร์อะ มันสามารถไม่ต้องพายเรือ ไปไม่ถูกเลยตอนเนี้ย อึ๊บ เฮ้ยทุกคนเจอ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 ค่ะ สัญญาณมาแล้วค่ะ สัญญาณเรามาแล้ว เออ คลิปนี้จะยาวหน่อยนะทุกคน ไม่ทัน ไม่ทัน
อยู่ในซอกหินไอ้นั่นมันไม่ได้ ต้องใช้มือ
ทุกคนไม้พายมันหนักมากเลยนะ อุ้ยสันสันได้สันได้สันได้ทุกคน เฮ้ยมาลุ้นกัน กุ้งหรือปลากุ้งหรือปลากบปลาเฮ้ย มาลุ้นกันทุกคน
ตัวใหญ่
อะไรอ่ะ
สองปลาเลย
โห มาลุ้นกันค่ะทุกคนว่าจะได้ไหม ของในน้ำนะมันไวอ่ะทุกคน น้ำเยอะด้วย
ปลาใหญ่ปลาดิน
ไม่ทันไม่ทัน
ปลาดินกับปลาหมอช้างเหยียบ
เหรอ
ปลาดินตัวใหญ่ปลาหมอปลากลาง
อ๋อ นี่มันดงปลานิลนะทุกคน ตรงเนี้ย มันก็มีผิดพลาดกันบ้างนะคะอ๋อ <laughs>
ไป เสียดายมากเลย
หลุดใช่ไหม
มันน้ำน้อยกว่านี้ท่านผู้ชม ไปครับเดี๋ยวไปสรุปผลที่บ้านกัน
สวยมากบรรยากาศ ยามเย็นนะคะทุกคน นี่ ที่นี่ปทุมนะคะทุกคน ปทุมธานีก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยดีนะที่บ้านเรายังมีแบบคงความธรรมชาติความแบบ เป็นวิถีชาวบ้านนะทุกคนบรรยากาศมันดีมากอยากให้เวลาย้อนกลับไปสัก ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าปีที่แล้วทุกคนเพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะมันได้ใช้ชีวิตแบบนี้แหละอย่างเงี้ยแหละทุกคน มันดีมากเลยอ่ะ นั่งเล่นขายของ
สรุปปลานิลเยอะมาก
เหรอ พ่อตอนเด็กๆอ่ะเห็นกบเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยพ่อกบพาออกแม่น้ำตั้งแต่เด็กนะโฟมแล้วก็ไปกับน้องสาวอีกหนึ่งคน สันกับกบใช้ชีวิตคล้ายๆกันเลยตั้งแต่เด็กพ่อกบก็หาปลาหากุ้งงมกุ้งเป็น เนี่ยแหละทุกคนที่ชาวบ้านที่เราต้องเก็บไว้ มันฮีลใจมากเลยนะทุกคนบรรยากาศ บรรยากาศกับการทำแบบอย่างเงี้ยทุกคนใช้ชีวิตอย่างเงี้ยมันทำให้เราฮีลใจได้ว่าเราจะเจอเรื่องอะไรมาเราไม่จำเรามาใช้ชีวิตแบบเนี้ยมันก็คือมันดีมากทุกคน แต่ตอนเนี้ย พายเรือไม่ออกแล้วค่ะทุกคน สันบอกว่างมอีกหมายเดียวพอแล้ว
ไปสรุปผลไง ไม่ไหวแล้ว เอาครับท่านผู้ชมมาดูผลงานวันนี้กันท่านผู้ชม ถือว่าโอเคนะครับนี่ผลงานวันนี้ผิดคาดครับไม่ได้ปลาในกุ้งแทนท่านผู้ชมนี่ขอโทษนะครับท่านผู้ชมนี่เลย ลูกชายผมชอบมากเลยไซส์นี้ท่านผู้ชมอ้าวพูดถึงแล้วมาเลยชอบไซส์ไหนลูก นี่ไงท่านผู้ชม
เล็กๆใช่ป่ะมันจะอร่อย
เล็กๆมันจะอร่อยท่านผู้ชมก็ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากคอมเมนต์กำลังใจผมด้วยวันนี้ไม่มีอะไรมากขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมเหนื่อยมากท่านผู้ชมแล้วไม่สบายด้วยถือว่าโอเควันนี้สิ่งที่เราคาดไว้จะหาปลาไม่ได้กลับผิดคิวได้นี่แทนไปโอเค
กินอะไรดีวันนี้ ทอด ไปครับ
ขอหวานๆนะแม่
โอเค <laughs>